เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic Dimension ปี 02 เครื่องเกียร์ดี สีสวยๆเลย 1.7 VVTi รถปี 2001 นะครับ ชุดแต่งรอบคัน มีสเกิร์ตล่าง มีสปอยเลอร์ให้ด้วย แม็กสวยยางดอกดี พร้อมไปใช้ยาวๆ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ รถขับใช้งานได้ปกติ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบแอร์เย็น มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย ราคาสุดคุ้มครับ 49,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาถูกมากเลยครับ จากราคามอเตอร์ไซค์ครับ 49,000 บาท เอาไปขี่เที่ยวขี่เดินทางได้สบายเลยนะครับ ราคานี้เกินคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย หรือกดที่ชื่อคลิปก็ได้ พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรีครับอำเภอศรีประจัน รถมีเล่มนะครับ เอกสารครบ 49,000 บาท ภาษี 65 ครับ ก็ไปต่อตอนโอนได้ เครื่องเกียร์ดี ภายในสะอาดเบาะหนังสวยๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ